เหตุสะพานวงแหวนจุดโคกสูงที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างบนถนนสุรนารายณ์ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองนครราชสีมาพังถล่มเมื่อ 2 วันก่อนนะคะทำให้มีแรงงานบาดเจ็บ 9 คน ในเบื้องต้นค่ะทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 3 ร่วมกับเจ้าหน้าที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมาไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะโดยทราบว่าขณะเกิดเหตุคนขับรถเครนกำลังจะเทคอนกรีตลงบนพื้นสะพานค่ะและแขนของรถเครนได้พลาดไปเกี่ยวกับนั่งร้านด้านล่างทำให้เกิดการพังถล่มลงมานะคะ นายพิชคุณสวรเนตรผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 1 เปิดเผยค่ะว่าทางสำนักก่อสร้างที่ 2 จะประชุมคณะกรรมการตรวจสอบเพื่อนำรายงานส่งให้กับกรมทางหลวงอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนเรื่องของการรักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บทางบริษัทผู้รับเหมาจะเป็นผู้จ่ายค่ารักษาและเยียวยาทั้งหมด สำหรับโครงการก่อสร้างถนนวงแหวนรอบนอกทางหลวงหมายเลข 290 ระยะทาง 14.5 กิโลเมตรมูลค่าการก่อสร้างประมาณ 1,400 ล้านบาทขณะนี้อยู่ระหว่างการยื่นขอขยายเวลาการก่อสร้างจากสัญญาเดิมนะคะที่สิ้นสุดในวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ